สวัสดีนักศึกษาแพทย์ทั้งหลาย วันนี้เราอยู่ในรายการ STEVEPOPLIKE นะครับ ผมอยู่โอม STEVEPOPLIKE นะฮะ วันนี้เราจะมาเป็นหมอฮะหมอผ่าตัดนะฮะ ผ่าตัดใครก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยโหนอนนอนนิ่งมากได้ได้ เยี่ยม ตบหน้าตบหน้าโอ้ ขอบริหารมือก่อนนะครับบิดซ้ายบิดเฮ้ยอะไร ไอ้เชี่ยมึงจับมือดีจับ ดึงออกดึงเข้าดึงเข้า โอเค ออกไปให้หมดออกไปให้หมด ขัดขวางการทำงานนะฮะ อันนั้นขอบริหารมือก่อนอันนี้ ชี้หน้าชี้หน้า เฮ้ยมึงอะ ทำตัวดีนะรู้ป่ะ จิ้ม แค่จมูก บอกมึงบ๊ายบายบ๊ายบาย เอาละครับเราตรงนี้จะเป็นการช่วย ชีวิตคนไข้นะครับ แนะนำนะครับว่าหมอเนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะครับ ยกค้อนขึ้น หมอมีประสบการณ์มามากกว่า5 นาทีนะครับเมื่อกี้
Oh, what have I done?
ไอ้เหี้ยเขาขอโทษขอโทษ โอเคโอเค น้องโหยหวนมาเอ้ยหัวใจ รู้สึกว่าเคสนี้เป็นเคสเปลี่ยนหัวใจนะฮะ กระดูกซี่โครงเนี่ยแบบ ลากทีนึงของง่ายมากเอ้ยวาง เฮ้ย ดึงออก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  โอเควาง ใจเย็นนะใจเย็นนะโอเคเดี๋ยวบอยช่วยคนเองชี้หน้าชี้หน้า เฮ้ย หมอรักคุณนะ เดี๋ยวหมอช่วยคนเองครับไม่ต้อง ไม่ต้องเกรงใจครับหมอเคสนี้หมอเคสนี้ฟรีครับ มาผิดโรงพยาบาลแล้ว หนึ่ง ขอเคลียร์เนี่ย โอเคดึงกระโดดมาขอทั้งหมดครับเราจะไม่รีบครับเพราะเลือดมันก็ลดลงเรื่อยๆแค่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่ายังไม่น่าเกลียดครับ มันออกไม่ได้หรอ ตอนนี้ มา ถ้าจับกระจกมันกระแดะมาก โอเคโอเคต้องอยู่แบบนี้ออกมา ลองแล้วมั้ง รู้สึกว่าจะต้องตัดสายหัวใจนะฮะเพื่อไม่ให้มันทำการเต้นต่อไปนะฮะ เอ้ยเชี่ยอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ โอเคโอเคค่อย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  โอเค เอ้ยเชี่ยขอโทษ เอ้าแต่คือมึงหลุด ครับ โอเคโอเคโอเค เอาละครับลดเริ่มลดลงอย่างไวครับตอนนี้ เอ้ยเอ้ยอ่อนโอเคโอเค เอาอะไรผ่าดีวะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบใช่ไหมบ๊อบ ชื่อบ๊อบนะฮะ โอเคโอเค เอ้ยเหี้ย ไอ้ขวางแล้วเนี่ย ได้วะอะไรมันตุ้ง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 แถวนี้วะ นี่เอาอีกแล้วเอาแล้ว เอาอะไรผ่าได้บ้างวะ นี่เลยมึง โอเคโอเคโอเคค่อยๆสั่งค่อยๆสั่งดินนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเลย มับมับ มับมับเฮ้ยเชี่ยจับไม่โดน ขอที่มือกันครับ แล้วจับ เอาอีกสักกำ <laughs> ล่วงเบยคือวันนี้จะผ่านไหมเนี่ย ลองใช้คนนี้ดูครับ เราไม่รีบครับเราไม่รีบ โอเคแล้วก็ค่อยๆตัดครับ จิ้มจิ้ม เดินเดิน เฮ้ยเชี่ยอย่าเครื่องมันหลุดนะ อย่าลงอย่างเรื่อยๆครับอย่างเรื่อยๆครับ คือเคสนี้ไอ้เชี่ยเขาจะตัดครับไอ้สัตว์เอ้ย กูตัดจะเสร็จไปเนี่ย ตัดไอ้เชี่ยตัด ไม่ได้อะเขาหยิบไปแต่เขาหยิบโคกระดูกครับ เอาไปบอก เอาไปแทะเล่น ไอ้เชี่ยไอ้นั่นก็ลุยโอ้กำ จับไปให้หมดเลย โอเค อะไรมันตุ๊ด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 หูมันนะ มันแค่ไม่ออกวะเนี่ย เอาครับขอเวลาหมอคิดก่อน มีอะไรจะได้บ้าง เลยได้เก็บได้ ไกลไม่น่าใช้ได้ครับเพราะมือเป็นบังคับยากเลย มาบังคับให้เป็นไกล ครับมันไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับเราอยากมีเครื่องมือชิ้น เราจะไม่รีบครับจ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 ับแล้วโอเค เสร็จลูกใหญ่เลย โอเคโอเคโอเค เราจะค่อยๆทำการผ่าครับ เชี่ยติด โอเคเอาอีสัตว์เครื่องมือหลุดจังวะไอ้ยัง โอเคเราจะตัดสายครับตัดสายให้ด้วย มันตัดยังวะ โอเค โอเคครับเราจะค่อยๆทำการ เจาะออกมาครับแล้ว ตัดครับตัด ตัดดิ มันคมวะเนี่ย เดี๋ยวตัดเสร็จแล้ว เราเอาตัวว่า จับ ที่จับยากเยอะนะมึง จับไม่โดนนะแสดงว่าไม่ใช่ แล้วคนไข้ลด3,000แล้วจะรอดไหมวะเนี่ย แม่งอุตส่าห์เปิดมาซะแบบ เมพมาก มึงออกวะ เอาเนี้ย อีบ๊อบ มึงไม่ให้ความร่วมมือกับหมอใช่ไหมฮะอันนี้ แล้วเงกหนึ่งที จำไว้นะบ๊อบ ที่หมอทำเนี่ยก็เพราะหมอรักบ๊อบนะ โอเคนะฮะ ไป กูตัดมันยังไงแค่นั้นแหละแหม กูตัดกูเอาหัวใจใส่ก็ผ่าแล้วเนี่ย บ๊อบ เชี่ยมือมึงนี่แบบ ปอดเปิดไปหมดเลย อียา สัตว์ โดนไม่โดนไม่โดนไม่เชี่ยไม่โดนต้องโดนอ่ะ ใครแม่งโทรมาวะ แป๊บนึงครับ ช่างมันช่างโทรศัพท์ครับตอนนี้เราต้องผ่าตัดอยู่ฮะ หมอไม่ควรจะรับโทรศัพท์ระหว่างการทำงานนะฮะ ไอ้เคี้ยเครื่องมือร่วง โอ้ยเหนื่อยจริงนะฮะ โอเค จะทำไงกับมันดีว่าเครื่องมือไม่ทุกอย่างก็อยู่ในกระเพาะ <laughs> ในท้องหมดแล้วเนี่ย ตอนหนึ่งครับ เอาครับแล้วกลับมาแล้วครับ ไป ไอ้บ๊อบ รู้สึกว่าอันนี้เป็นวิทยุนะฮะ ก็มันไม่ให้กูผ่าดิเฮีย เครื่องมือไม่ทุกอย่างลงไปในนั้นหมดแล้ว แต่เมื่อมันลงหมดแล้วแล้วเรา ต้องทำการลงให้หมดครับ จะทำให้มันตายไวขึ้นครับ โอเค ซ้ายขวาหน้าหลังที่ เวลาวงมาตรฐานไงวะ โอเคตัด ไอ้เหี้ยจะมาทำไมเหี้ย สายโค้หัวใจก็ออกมาแล้วมั้ง เย้ย ผ่าไม่ได้วันเนี้ยเลือดสีแล้วนะครับ ทำการรอดไหมครับ ไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ยจะรอดไหมวะ นี่มันก็ตัดมาแล้วนู่นเนี่ยขาดมาแล้วหัวใจมันยังเต้นอยู่ ผมก็ทิ่มแม่งเลย โอเค ตัดแล้วครับเส้นหนึ่งครับ กูว่ากูไม่ทันละ บอกครับอุ้ยเชี่ยมึงเป็นที่แองหนาวเนี่ย ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ บ๊อบยืนในความทรงจำเราตลอดไป หลังจากนั้น เราไม่เครียดครับเรามีรอบที่สองครับ ไป คราวนี้ครับเราจะเอาจริงจังครับถ้าเกิดคราวนี้ไม่ได้แล้วสงสัยเราก็ไม่ต่อ part หน้านะฮะ ไอ้อี <laughs> ด่าบ๊อบอีก ไม่เหี้ย อ๋อนี่ไง จะพา จับดิ จิ้มตา บ๊อบไปดิ กระเพาะยังดี ใช้ ไม่ใช้นี่กระเทาะเปลือก กระเทาะ อันนั้น เอ้ย เราจะไม่รีบครับ ไปปอดไปแหละปอดเด้งปอดเต้น ปอดเต้น
Oh, what have I done?
เลยร้องอะไรวะ เฮ้ย บ๊อบ หมอรักบ๊อบนะหมอเลยทำอย่างนี้ ต้องเข้าใจหมอนะ โอเค ดึงเข้ามาเดี๋ยว ถ้าเกิดไม่มีคอนี่จบกันเลยฮะ ไอสัตว์ บอกไม่มีคอนี่จบกันเสกปลาทิ้งอีก เดินเข้ามา เอา เราจะค่อยๆทำเราจะค่อยๆทำนะฮะ เอาชิบหายแล้วมัน ล่วงไปหมดเลย เชี่ยกูจับโดนไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮะ หรือถ้าจับตั้งแต่ท่า เอาไอ้สัตว์เอาล่วง บ๊อบ ไอ้เหี้ยบ๊อบ ไม่มีคอแล้วขอมึงบ๊ายบายบ๊อบก่อนเลยครับ หมอขอคิดแป๊บเอามือจับหน้าผากก่อนเอามือจับหน้าผาก ขอคิดแป๊บ บ๊อบ บ๊อบ ไอ้บ๊อบ ไอ้เหี้ยอะไรตึ๊ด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  ไม่ใช่ เหี้ยมันดังหนาวะ ในเมื่อคอนมันไม่มีอยู่จริงนะฮะเราเลยต้องใช้ อย่างนี้ครับ ไม่เหี้ยแต่ไม่โดน มันจะว่าผมกากก็ตามไม้ครับเพราะกากจริง เกมที่เนี่ยเล่นไม่ค่อยจะเป็นนะแต่ก็สึกจะกระแดะเล่นกระแดะแค้เลยนะเอ้า ไอ้เหี้ย ไอ้ชัดบ๊อบ ผมไม่ยอมตายดีๆใช่ไหม หาอะไรที่มันทำให้มึงตายแบบ โอเคเจอแล้ว เฮ้ยเจอเลน เอา กลับลำกันดิ กลับลำกันดิโหเฮ้ย โดนมือหมอ กูจะแทงมึงกูแทงมึงเลือดมันสาด เชี่ยหนาวเนี่ยเอ้ย
Oh no, oh no, oh no.
เฮียมึงยังตื่นอีกเหรอ โอเค หมอเรื่องฉีดยาชาให้มึงเนี่ย พูดถึงฉีดยาชา ฉีดเลยแล้วกัน เอายาชาหายช่างมันครับ จับนี่จับจับจับนี่สัตว์ไอ้ แทงยืนแทงเท่าไหร่วะ บ๊อบบ๊อบบ๊อบ บ๊อบเดี๋ยวหมอช่วยคุณเองบ๊อบ บ๊อบจะช่วยมึงตายไปขึ้นบ๊อบ เตรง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 เต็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 ง แม่ง30 องศาในมือ อ๋อไอ้เหี้ย โอเคโอเคโอเค ทีนี้เสกจับได้นะ
Oh God. Oh God, no.
ไอ้สัส เหี้ยมึงจะฟื้นหรือ วะ
Oh, damn it. Oh, no, not good, not good. Oh, Jesus Christ.
โอเคครับ โอเคโอเคโอเคปอดได้เดินมาแล้วแล้วเลือดเราต้องเรื่อยๆครับตอนนี้ เราต้องทำการหยิบปอดจะได้ เราทำการหยิบปอดออกมาครับไอ้เหี้ย เดี๋ยว ไอ้สลัดผักไข่ดอง ไปเลย ไอ้สัตว์เอ้ย ต้องให้กูด่าใช่ไหมไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ โอเค ต้องให้กูด่าต้องให้กูว่าชอบใช่ไหมบ๊อบ พูดซาดิสไงวะฮะ ไอ้สัตว์บ๊อบทำไมปอดมึงหยิบยากจังวะฮะ เหี้ยอย่าทำให้ตก มีจินนาบอก วาง เป็นระเบียบนะครับ เหมือนกันนะครับเราจะใช้มีด เชี่ยมีดตกไอ้สัตว์เอ้ย เราจะไม่เครียดครับเราจะไม่เครียด มีดตกเราก็จะใช้ที่แทนครับ แต่ไม่ได้ซี่โครง บ๊อบ หัวใจมึง ทำไมมันสีม่วงวะฮะ แดกยาบ่อยเหรอ ผ่านี่เป็นของการผ่าตัด ตอนนี้ แล้วครับหมอเขาใช้สมาธิก่อน อีกคนอีกสัตว์ไอ้เลือดอ้อเย่ อยู่ขึ้นมาอยู่ขึ้นใช่ไหมอยู่ไปดิสัตว์โอ้โหอย่างนี้ นะครับ ไอ้สลัดผักกระดอง กูรอดไหมไอ้เหี้ยเอ้ย หัวใจขาดแล้วหัวใจขาดแล้ว ก็ดึงออกมาดิสัส ถ้าเกิดมึงหยิบยากขนาดนี้กูเอาหัวใจใส่เข้าไปให้มึงแทนนะ เข้าใจป่ะเอ้าเชี่ย ใจเย็นนะครับใจเย็น ถ้าคุณใจเย็นเนี่ยคุณจะผ่านวิกฤตอันแสน ง่ายดายไปได้ครับ จับมาสิโอ้ยสัตว์บ๊อบ หมอใจเย็นที่สุดแล้วนะ หยิบมา หยิบมาดิสัตว์บ๊อบไอ้เหี้ย เลือดไม่ไหล ไอ้บอกกูจะตายแล้วมึงรีบหยิบไปก็จบเรื่องนะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยบ๊อบ มันติดท้องไอ้สัตว์บ๊อบมึงเข้าใจวะ มือหมอติดท้องมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย จับมาจับมาจับมา จับมาจับมาจับมา นี่ไอ้สัตว์ เอาละครับเอาละครับเลือด ลงอยู่เรื่อยๆครับตอนนี้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เข้ามา ขอ ในเมื่อกูจับไม่ได้กูจะผลักมึงไป สัตว์เลือดลดลงเรื่อยๆครับ900 กว่าครับ900 กว่าเฮ้ยนั่นขอ ทำให้มันสมดุลไอ้เหี้ย บ๊อบมึงกวนตีนหมอใช่ไหม มึงจะกวนตีนหมอใช่ไหมชี้หน้ามึง ไอ้สัตว์จับไม่ดีไอ้สัตว์ไอ้เลือดลดลง700 กว่าครับ700 กว่า700 กว่าทำไง700 กว่าทำไงแบบมือ ไอ้สัตว์ได้ ขอจับ ว่า เช็ดแม่ได้แล้ว ทิ้งแม่งเลย นะฮะโอเค แล้วจับ ครับจับแล้วก็เอามาใส่ ไว้ตรงร่องครับ โอเค ใส่ไปแล้วอ่ะ จัด กูใส่แล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย มึงผ่านนี่กูวะ ใส่ดิ อ๋อ กูใส่ถูกแล้วไอ้สัตว์ กลับรับมันก็ได้อะ ผิดพลาดตรงไหนวะเนี่ย ปล่อยไป ตอนนี้หมอสามารถช่วยคนได้แล้วบอกเพราะมึงกวนตีนหมอเองนะฮะ มึงไม่ยอมผ่าให้กูผ่าเส้นเลือดในหัวใจมึง บ๊อบ ไอ้เชี่ยบ๊อบ โอเคครับ ต่อไปนี้บ๊อบจะทำการตาย เชี่ยบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบครับ คุณเป็นแรงกำลังใจของหมอนะฮะ หมอและคุณนะฮะถึงแม้คุณจะต้องตายจากไปหมอก็ รักคุณ บอบช่างแม่งครับ สวัสดีชื่อเคนเจอกันพาร์ทหน้าครับ